สวัสดีค่ะ วันนี้ก็อยู่กับมินยูสคารถมือ 2 ฟรีดาวน์นะคะ วันนี้จะพามาดูรถ Mitsubishi Pajero 2.5 GT นะคะ คันนี้เป็นปี 13.14 นะคะ เดี๋ยวมาชมตัวรถกันเลย รถคันนี้นะคะ ได้ไฟหน้าเป็นไฟโปรเจคเตอร์หลอดลูกแก้วนะคะ มีไฟตัดหมอกมาให้นะคะ หน้ารถเนาะก็จะได้เป็นหน้าพนมโครเมียมนะคะ สวยๆเลยสนใจโทรมาตามเบอร์ที่อยู่ในป้ายทะเบียนได้เลยนะคะ รถคันนี้นะคะ สวยมากๆ สภาพดีนะคะ ราคาคันนี้อยู่ที่ 579,000 บาทนะคะ ราคาดีๆโดนๆกันเลย รถสวยสภาพดีนะคะ มาชมกันในส่วนของซุ้มล้อนะคะ ซุ้มล้อทั้ง 4 ล้อเนาะก็จะแต่งโป่งล้อมานะคะ ตัวยางเป็นยาง Bridgestone นะคะ ตัวแม็กก็แม็กมิตซูบิชิเดิมๆเลยค่ะ ได้เป็นแม็กขอบ 17 นะคะ นี่เลย แม็กขอบ 17 นะ ตัวรถพร้อมใช้นะคะ เติมน้ำมันขับขี่ได้เลย อยู่ต่างจังหวัดสามารถซื้อได้นะคะ มีบริการไฟแนนซ์ถึงหน้าบ้านฟรีทั่วประเทศนะคะ กระจกนะคะได้เป็นสีโครเมียมปรับไฟฟ้าพับไฟฟ้านะคะ มาพร้อมกับไฟเลี้ยวเลย ตัวฟิล์มรถเนาะได้ 40-60 นะคะ มือจับประตูเป็นสีโครเมียมนะคะ บันไดข้างมีมาให้นะคะ บันไดข้างเดิมๆกับตัวรถเป็นบันไดข้าง 2 ตอนนะคะ หน้าหลังเลย มาชมในส่วนของภายในตัวรถกันนะคะ ภายในนะคะได้เป็นเบาะหนังสีดำนะคะ เบาะหนังสีดำปรับไฟฟ้านะคะ นี่เลยเบาะปรับไฟฟ้านะ ตัวรถนะคอนโซลด้านในสวยสมบูรณ์นะคะ ไม่มีการแตกหรือชำรุดใด ๆนะคะ มาชมกันในส่วนของจอหน้าจอนะยังใช้งานได้ปกตินะคะนี่เลย ตัวรถเป็นเกียร์ออโต้นะคะ คอนโซลตรงนี้วางของได้นะคะ มีที่วางแก้ววางกุญแจได้นะคะ พวงมาลัยคันนี้ได้เป็นพวงมาลัย multifunction นะคะ สวยๆเลย ไมล์รถนะคะ รถเป็นปี 13.14 นะคะ 2.5 GT ไมล์ใช้งานอยู่ที่ 172,000 กิโลนิดๆเท่านั้นเองสนใจทักมาได้เลยนะคะ สามารถกดไปที่ description นะคะ แอดไลน์มินมาได้เลยนะ ทิ้งช่องทางการติดต่อไว้ให้พี่ๆได้ติดต่อง่ายๆนะคะ สวยๆคานตัวรถนะ ไม่มีคดไม่มีชำรุดนะคะนี่เลย หัวน็อตสวยๆเดิมๆนะคะ ปุ่มปรับกระจกต่างๆนะคะ ใช้งานได้ดีปกติและอยู่ครบนะคะ แผงประตูวางแท็บเล็ตได้นะคะ วางแก้วน้ำได้นะคะทุกคน หัวน็อตซอกประตูสวยๆเลย นี่นะ หัวน็อตซอกประตูเดิมๆกับตัวรถ ลมยางอยู่ครบนะคะ พี่ๆท่านไหนสนใจเนาะก็สามารถเข้ามาลองขับมาลอง test เครื่องก่อนได้นะคะ ราคาคันนี้ 579,000 บาทนะคะ ขายราคานี้เลย ในส่วนของเบาะนะเบาะหนังสีดำฝั่งนั้นมีกระเป๋าจิงโจ้อำนวยความสะดวกให้นะคะ ตัวแอร์นะคะ ได้แอร์3ตอน แอร์หน้า แอร์กลาง และแอร์หลังนะคะ เพดานนะคะ เพดานฝ้าสวยงามนะคะ นี่เลย มีหน้าจอให้นะคะ ปุ่มปรับไฟมีให้ปรับแอร์มีให้นะคะ ตัวเบาะนะ เบาะด้านหลังสวยงามนะคะ ไม่ส้มไม่ชำรุดนะคะ มีพนักพักแขนมาให้เนาะ นั่งไกลๆตัวนี้รับรองไม่เมื่อยนะคะ วางแก้วได้ด้วยนะจ๊ะ มาดูกัน ในส่วนของที่นั่ง 6-7 นะ ตัวเบาะพับไม่ยากนะคะ ดึงตรงนี้พับลงได้เลย ขึ้นง่ายๆนะคะ มินสูง 165 นะคะ ขึ้นได้สบายนะ นั่งได้สบายไม่ติดเข่านะคะ เบาะ 6-7 สวยงามนะคะ แทบไม่เคยได้ใช้เลยดูนะ นี่เลย เบาะสวยๆเต็มๆฟูๆแบบนี้นะคะ ตัวรถก็มีพรมปูมาให้แล้วทั้งคันนะคะ พร้อมใช้สภาพพร้อมใช้เลยต้องบอกแบบนี้ พับเก็บก็ง่ายๆนะคะ ปรับเบาะให้เข้ากดตรงนี้ได้เลย นี่เลย สวยๆใช้งานง่ายค่ะคันนี้ พี่ๆท่านไหนหา Pajero ราคา 500,000 กว่าบาทนะคะ แนะนำคันนี้เลย มาดูด้านท้ายกันนะคะ ไฟท้ายนะคะเป็นไฟท้ายหลอดไส้นะคะ สวยๆเป็นกรอบโครเมียมนะคะ เซ็นเซอร์ด้านหลังนะคะ มีมาให้ทั้งหมด 4 จุดนะคะ กันชนนะคะเป็นสีโครเมียมยางอะไหล่ยังอยู่นะคะ อยู่ครบๆแบบนี้เลย ด้านท้ายนะกล้องมองหลังมีให้นะคะ ที่ปัดน้ำฝนไฟเบรกดวงที่ 3 เส้นไล่ฝ้าอยู่ครบนะคะ มาดูกันต่อในส่วนของช่องเก็บสัมภาระนะคะ ก็ได้มาพอสมควรนะคะ แต่ตัวรถเนาะก็สามารถพับได้นะคะ เบาะแถว 2 3 พับได้หมดเลยนะ นี่เลยตัวแอร์นะคะ ภายในรถต้องบอกเลยว่าสะอาดมากนะคะ นี่เลย สภาพก็คือพร้อมใช้นะคะ ราคา 579,000 บาท ใช้เงินจองรถคันนี้เพียง 1,000 บาทเท่านั้นนะคะ ซื้อสดผ่อนหรือเทิร์นนะคะ ทักสอบถามได้เลยนะ สวยๆนะคะ ฝาท้ายระบบโช้คอัพนะคะ หัวน็อตสวยๆแบบนี้เลย ไฟท้ายนะคะ หลอดไส้ ไม่มีการแตกไม่มีชำรุดนะคะ ตัวรถสวยๆเลย ซุ้มล้อด้านหลังนะคะ ยางบริดจสโตนแม็กมิตซูบิชิเดิมๆนะคะ ขอบ 17 นะ มาดูกันในส่วนของที่นั่งผู้โดยสารอีกฝั่งนะคะ นี่เลย เบาะหนังสีดำนะคะ ทั้ง 3 แถวเลย สวยสภาพดีนะคะ เบาะสวยสภาพดีรถพร้อมใช้นะคะ ตัวรถแทบไม่มีตำหนิเลยนะ อาจจะมีร่องรอยการใช้งานจากเจ้าของเดิมนิดหน่อย รถปี 13.14 เนาะทุกคนก็สภาพก็จะมีร่องรอยการใช้งานมาหน่อยนะคะ ไมล์ก็170,000 กิโลนิดๆนะคะ นี่เลย เบาะคู่หน้าเนาะเป็นเบาะหนังสีดำปรับไฟฟ้านะคะ เบาะปรับไฟฟ้า พวกไฟฟ้านะคะ ใช้งานได้ปกติและที่เต็นท์ก็ยังรับประกันนะคะ เครื่องเกียร์ระบบไฟฟ้าให้ลูกค้าอีกนะคะ นี่เลย รับประกันจุกๆไปเลย มีบริการช่วยเหลือฉุกเฉินให้ฟรีๆอีก 1 ปีนะคะ ออกรถนะคะ เปลี่ยนถ่ายของเหลวให้สายพาน timing ให้นะคะหรือลูกค้าต้องการอะไรเพิ่มเติมนะ แจ้งน้องมินได้เลยนะคะมาดูกันต่อนะคะ ในส่วนของห้องเครื่อง Pajero คันนี้นะคะ มาชมกันต่อค่ะ ในส่วนของห้องเครื่อง Mitsubishi Pajero 2.5 GT ปี 13.14 คันนี้ค่ะ เครื่องนะคะได้เป็นเครื่อง Mitsubishi Common Rail DID นะคะ ได้ 2.5 GT ใช้งานกันเลย ฉนวนกันความร้อนนะคะ เดิมๆกับตัวรถเลยจ้า นี่เลยนะ ตัวรถสวยงามมากนะคะ เครื่องแน่นๆเลยนะคะ นี่ โลโก้ เอ้ย อะไรนะ มอกนะคะแผ่นเพจยังอยู่ครบๆนะคะ ตัวรถสวยงามน่าใช้มากนะคะ พี่ๆท่านไหนสนใจนะคะ สามารถเข้ามาลองขับได้นะคะ มาดูรถตัวจริงได้ ต่างจังหวัดซื้อได้นะคะ มีบริการไฟแนนซ์ทั่วประเทศให้เลยฟรีๆนะคะ ถึงหน้าบ้าน ราคาคันนี้นะคะอยู่ที่ 579,000 บาทนะคะ สนใจโทรมาได้เลย วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ฝากกดติดตามมินด้วยนะคะ ไปสู่ 2,000 Subscribe ด้วยกัน สวัสดีค่ะ